ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ข่าวสารเลขของนี้ครับกับประจำวันที่หกเดือนพฤศจิกายนครับหลังจากที่ทางช่องของพวกเราครับได้ติดภารกิจนิดหน่อยครับเกี่ยวกับส่วนตัวครับแต่หลังจากนี้เป็นต้นไปครับเดือนใหม่ครับก็จะมาทำข่าวสารฟุตบอลไทยลีกอย่างครบวงจรครับขอให้ทุกคนเข้ามากดไลค์กดกระดิ่งติดตามกันเช่นเดิมครับเอาเป็นว่าไม่เสียเวลาครับทางฝั่งของทางด้านเบสลี่แฟมิลี่ครับได้นำพาทุกคนครับไปติดตามข่าวสารแรกของไทยลีกกันเลยครับ เราไปเริ่มต้นกันที่ทางฝั่งของทางด้านเจ้าแบงค์ศุภณัฐ เหมือนตากันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับได้มีข่าวสารออกมาเลยครับว่าได้ทำคะแนนเพียงพอครับต่อการได้รับใบอนุญาตและสามารถค้าแข้งในประเทศอังกฤษได้เลยครับหลังได้ลงสนามต่อเนื่องกับสโมสร โอเอช ลูเวินนั่นเองเลยครับและอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับในการออกไปล่าความฝันของทางด้านศุภณัฐ เหมือนตานั้นครับดาวรุ่งชาวไทยครับที่ปัจจุบันครับได้ค้าแข้งอยู่กับสโมสร โอเอช ลูเวินในลีกของประเทศเบลเยียมโดยล่าสุดครับได้มีการเปิดเผยออกมาเลยครับว่าทางฝั่งของทางด้านเจ้าแบงค์ได้รับคะแนนสะสมการขอใบอนุญาตเพื่อที่จะไปค้าแข้งในลีกของประเทศอังกฤษนะครับหลังจากเจ้าตัวนั้นครับเพิ่งที่จะประเดิมเกมลีกให้กับทีมชุดใหญ่เมื่อไม่นานนี้เองนะครับและโดยทั้งนี้ครับหลักเกณฑ์ที่ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นครับได้ปรับเปลี่ยนกฎใหม่ครับซึ่งการขอใบอนุญาตทำงานต้องได้สบกจาก หกสิบห้า คะแนนเป็นอย่างน้อยซึ่งหลังจากที่ทางด้านเจ้าแบงค์นั้นครับได้ลงเล่นเกมแรกให้กับ โอเอช ลูเวินชุดใหญ่ในศึกของทางด้านจูบิเรียนโปรลีกครับทำให้เจ้าตัวนั้นครับได้รับไปถึง สิบ คะแนนบวกกับเดิมทีครับที่ได้ลงเล่นในชุดเยาวชน ห้า คะแนนและลงเล่นกับสังกัดเก่าครับอย่างทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งคะแนนด้วยกันเลยครับและซึ่งโดยทั้งนี้ครับก็ทำให้จากเงื่อนไขดังกล่าวครับทางฝั่งของทางด้านศุภณัฐ เหมือนตานั้นครับเก็บไปได้ สิบหก คะแนนผ่านเกณฑ์เป็นเชียบเลยครับและก็สามารถลุ้นค้าแข้งในอังกฤษได้เช่นกันแต่ทว่ายังต้องรอดูการพูดคุยของสโมสรและตัวนักเตะอีกครั้งในอนาคตต่อไปเลยครับ ในส่วนที่ข่าวสารที่สองครับเราไปอัปเดตข่าวนี้กันหน่อยครับแต่ต้องกรองกันหน่อยครับข่าวนี้ครับเมื่อล่าสุดสำหรับเว็บไซต์ของทางด้านบอลไทย ดอทคอม ครับต้องให้เครดิตกันด้วยครับได้ออกมาอัปเดตข่าวข่าวลือเลยครับว่ามีกุนซือไทยลีกคนหนึ่งครับส่อแววที่จะโดนปลดหลังคุมเด็กในทีมต่อไปไม่ไหวเลยครับโดยหลังจากที่ศึกบอลลีโวไทยลีกนั้นครับได้มีการปลดโค้ชไปหกคนครับก็ประกอบไปด้วยทางด้านอิชิจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดพัฒพลนาประเสริฐและทางด้านจักรพันธ์ปันปีจากอุทัยธานี เอฟซี มาริโอยูรอฟกีครับจากเมืองทอง ยูไนเต็ดและทางด้านโค้ชธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลครับจากทางด้าน พี ที ประจวบ เอฟซี เลยครับและโดยซึ่งล่าสุดเลยครับได้มีการรับรายงานจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ครับว่ากำลังจะมีโค้ชคนไทยโดนปลดออกจากการทำงานครับเหตุเพราะไม่สามารถซื้อจากนักเตะในทีมอีกต่อไปได้นอกจากนี้ครับได้มีกำลังที่จะทะเลาะกับผู้เล่นในทีมเกือบที่จะครึ่งของสโมสรแล้วอีกด้วยเลยครับ และตามรายงานนั้นครับก็ยังระบุอีกเลยครับว่าหากผลงานของทีมยังไม่ดีขึ้นมีโอกาสครับก่อนที่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจะลุยศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองครับก็จะมีการปรับเปลี่ยนเฮดโค้ชคนนี้ทันทีและคาดว่าประธานสโมสรครับก็จะดึงคนสนิทใกล้ตัวครับกลับมาคุมทัพอีกด้วยเลยครับและโดยทั้งนี้ครับหากเป็นเช่นนั้นจริงครับแฟนบอลอาจจะใช้คำว่าวนลูปต่อไปก็ได้ครับกับทีมนี้เป็นไปก็ได้แม้จะทำมาหลายสโมสรหลายปีเลยครับแต่ทว่าความสำเร็จกลับไม่เป็นไปดังฝันแฟนบอลที่คาดกันไว้เลยครับซึ่งหากทีมนั้นครับมีการปรับเปลี่ยนตัวกุนซือจริงคงเป็นอีกฤดูกาลเลยครับที่กองเชียร์นั้นครับต้องทำใจเพราะพวกเขาครับก็จะคว้าน้ำเหลวอีกอย่างแน่นอนเลยครับ และส่วนที่ข่าวสารที่สามครับเราไปกันที่เฮดโค้ชของทางด้าน บี จี ปทุมกันหน่อยครับอย่างทางด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีครับออกมาให้สัมภาษณ์ว่าสุดหงจริงๆเลยครับว่าช้างศึกเรียกทางด้านธีรศิลป์ที่ยังเจ็บอยู่แต่ก็มีชื่อติดทีมชาติไทยครับลุยคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก นั่นเองเลยครับอย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงธงชัยสุโกกีนั้นครับหัวหน้าผู้สอนของทางด้าน บี จี ปทุมยอมรับเลยครับว่ารู้สึกแปลกใจครับที่ทางด้านธีรศิลป์ แดงดากองหน้าของทีมนั้นครับมีชื่อติดทีมชาติไทยชุดลุยศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองครับที่จะพบกับทีมชาติจีนและทีมชาติสิงคโปร์ครับเนื่องจากเจ้าตัวนั้นครับยังมีอาการบาดเจ็บและไม่ได้ซ้อมกับทีมเลยแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับ และอย่างไรก็ตามครับดาวยิงวัย สามสิบห้า ปีนั้นครับได้รับอาการบาดเจ็บจากเกมที่ช่วยต้นสังกัดครับบุกไปเอาชนะสุโขทัย เอฟซี สองประตูต่อหนึ่งเมื่อที่เจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาครับซึ่งเกมนั้นครับตอนนั้นเจ้ามุยครับลงเล่นเป็นตัวจริงและอยู่ในสนามเพียงแค่ สิบเก้า นาทีเท่านั้นแหละครับก่อนที่จะถูกเปลี่ยนตัวออกครับเพราะได้รับอาการบาดเจ็บในเกมนั้นแหละครับและโดยหลังจากนั้นครับทางด้านธีรศิลป์ครับก็ไม่ได้มีส่วนร่วมกับทีม บี จี ปทุมอีกเลยครับจนถึงตอนนี้ครับเป็นเวลาหนึ่งเดือนพอดีแต่อย่างไรก็ตามครับทางฝั่งของเอ็ดโค้ชช้างศึกหรือกุนซือช้างศึกอย่างทางด้านมาโน่ โพกิ้งยังใส่ชื่อเป็นหนึ่งใน ยี่สิบหก นักเตะทีมชาติไทยครับชุดเตรียมทำศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่จะพบกับทีมชาติจีนและทีมชาติสิงคโปร์ครับในวันที่ สิบหก และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้แหละครับและซึ่งโดยล่าสุดเลยครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชธงนั้นครับได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนครับที่ไปทำข่าว บี จี ปทุมครับบุกเยือนคาวาซากิฟรอนตาเล่ในศึกของทางด้าน เอ ซี แอล ว่าอย่างนี้เลยครับก็ยังคงอยู่เหมือนกันครับไม่รู้ว่าจะออกมาในรูปแบบไหนตั้งแต่มุ้ยเจ็บจนถึงวันนี้ครับไม่เคยซ้อมกับทีมเลยยังอยู่กับทีมแพทย์ตลอดต้องรอดูกันต่อไปครับว่าอาจจะหายก็ได้ผมก็คงเหมือนกันครับก็ต้องอัปเดตอาการล่าสุดเป็นอย่างไรแต่ต้องย้ำตรงนี้ครับว่ามุ้ยยังไม่เคยซ้อมกับทีมเลยเลยครับและสำหรับส่วนทีมชาติไทยนั้นครับเตรียมที่จะเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมครับเตรียมลุยศึกบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองที่จะพบกับทีมชาติจีนและสิงคโปร์ครับในวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปเลยครับ และส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับไปปิดท้ายกันที่ความพร้อมของเมืองทองกันหน่อยครับก่อนที่จะบุกเยือนตราด เอฟซี ครับเมื่อล่าสุดกุนซือรักษาการครับอย่างทางด้านโค้ชอุทัยบุญเหมาะของทางด้านเมืองทองครับออกมา ยอมรับเลยครับว่ารู้ถึงข้อผิดพลาดของทีมหลังพ่ายแพ้ในเกมลีกสองนัดติดต่อกันพร้อมกับทำการบ้านมาอย่างหนักครับก่อนที่จะดวลกับทางด้านช้างขาวเจ้าเกาะหรือทางด้านตราด เอฟซี นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามครับล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านโค้ชอุทัยนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าสองเกมล่าสุดในลีกครับเรารู้ดีอยู่แล้วครับว่าพวกเรานั้นครับได้มีข้อผิดพลาดอะไรครับจึงทำให้ผลการแข่งขันนั้นออกมาไม่เป็นดังใจหวังเราพยายามเลยครับที่จะแก้ไขตลอดทั้งสัปดาห์เพื่อที่จะกลับมาเก็บชัยชนะให้ได้เลยครับและการไปเยือนตราดครั้งนี้ครับผมรู้อยู่แล้วครับว่าเป็นงานที่ยากถึงแม้จะเป็นทีมน้องใหม่ครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาแต่เขาครับนั้นครับอุดมไปด้วยนักเตะที่มีประสบการณ์บนลีกสูงสุดหลายคนอีกทั้งครับในฤดูกาลนี้ครับมีทีมใหญ่ครับที่พลาดท่ามาแล้วหลายทีมฉะนั้นครับเราจึงประมาทไม่ได้และก็ต้องรัดกุมให้มากที่สุดเลยครับเดี๋ยวอย่างไรก็ตามครับเราก็จะสู้ตามแนวทางของเราครับการเล่นเกมบุกของเราเพื่อที่จะไปเก็บแต้มออกมาให้ได้นั่นเองเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ